แนะนำชื่อ
ที่นี่ก็จะเป็นชื่อร้านทองพันชั่งแปลงยาวนะคะ
อืม
แล้วก็ ตอนนี้ก็ สร้างมาแล้วประมาณ 5 ปีกว่าค่ะ
อ๋อครับ
5 ปีกว่าค่ะ ตอนนี้ก็ ลูกค้าก็เริ่มรู้จักเรื่อยๆแล้วค่ะค่ะ
อ๋อครับผม
แล้วก็จะมีหลากหลายค่ะ มีการอบรมประชุมสัมมนา แล้วก็จัดงานแต่งก็มีด้วยนะคะ
อื
ค่ะ ที่นี่รับจัดหมดเลยค่ะ
ม ครับผม
ค่ะ ก็คือแต่ก่อนตรงนี้จะเป็นฟาร์มไก่ค่ะ จะเป็นฟาร์มไก่
อืม
แล้วก็เอาชื่อทองพันชั่งเนี่ยจากฟาร์มไก่มาตั้งเป็นชื่อร้านอาหารต่อเลย ค่ะ
อ๋อและทองพันชั่งเนี่ยมันแปลความหมายยังไงบ้างไหม
มันแปลได้เยอะมากพอดีว่า
อืม
พี่หยงตุ้ยท่านเป็นด็อกเตอร์นะคะ ท่านจะพูดได้ละเอียดกว่า แต่ตอนนี้ท่านอยู่ห้องหนังสือ <chuckles> ค่ะ
อืม อ๋อครับผมอืมครับผม
แล้วก็จะตกแต่งด้วยโรงสีทั้งหมดเลยค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้เป็นพื้นที่ว่างเปล่าทั้งหมดเลย
ครับ
เป็นพื้นที่ว่างเปล่าทั้งหมด แล้วก็เอาดินจากตรงหลังพญานาคตรงนู้นนะคะ
อืม
มาถมตรงนี้นะคะ แล้วก็สร้างขึ้นมาค่ะ
ครับ
สร้างขึ้นมาเป็นร้านทองพันชั่งค่ะ
อ๋อ
คือซึ่งไม่ได้มีแปลนอะไรเลย
อ๋อ
คือสร้างขึ้นมาใหม่ๆเลยค่ะ
อืม
ค่ะไม่ได้มีโครงสร้างอะไรเลย ค่ะ
เบื้องต้นนี่เรา ชอบมาก่อนไหมหรืออะไรมาก่อนไหมเพราะว่า ก่อนจากที่จะเปิดร้านเนี่ยเคยทำอะไรยังไงมาก่อนไหม
ก็เคยทำร้านอาหารมาก่อนค่ะ
อ๋อ
เคยทำร้านอาหารมาก่อน แล้วก็รู้สึกว่า เอ้ย ร้านที่เราทำอยู่มันเล็กไปค่ะ
อ๋อ
ก็เลยแบบว่า อยากแบบมีร้านอาหารที่มันใหญ่ขึ้นค่ะ แล้วก็รองรับคนได้เยอะ
อืม
แล้วก็ผู้คนก็มาจัดเลี้ยงมาอะไรสังสรรค์มากมาย
ครับ อืม ครับ
คือปีหนึ่งนี่คือบริษัทจะมาเยอะมากค่ะ หลายบริษัทเลยค่ะข้างหลังด้านหลังนี่ก็จะเป็นที่จอดรถจอดได้ประมาณ100กว่าคันค่ะ
อ๋อ ทั้งหมดเลยใช่ไหม
เวลามีงานค่ะ ข้างหลังตรงนู้นเลยค่ะ
อ๋อ
ตรงหลังแม่น้ำเลยค่ะ
ครับ อ๋อ
ก็จะมีพื้นที่จอดรถให้ค่ะ
อื
ค่ะ
ม
จริงๆตรงนี้จะทำเป็นแบบแลนด์มาร์คด้วยนะคะ แต่ว่า
อืม
มันก็ต้องรองบอีก ใช้เยอะมากค่ะ
อืม
เพราะที่นี่คือโครงสร้างของเราคือเราไม่ได้กู้แบงก์หรืออะไรเลย เราทำด้วยเงินสดทั้งหมดค่ะ
โอ้
ก็เลยไม่มีผลกระทบช่วงโควิด ค่ะ
อืม ครับผม
ก็อยู่ได้สบายๆค่ะ
อืม
ค่ะ
หลังก่อนโควิดกับหลังโควิดนี่ตอนเนี้ยมีผลกระทบอะไรบ้างไหมครับ
ก็มีผลกระทบไหมก็จะมีเป็นบางช่วงๆนะคะ เพราะว่าบางครั้งบริษัทเนี่ยเขาจะมากินเลี้ยงไม่ได้
ครับ
เขาจะไม่มีการรวมกลุ่มค่ะ
อืม
เขาก็จะไม่สามารถที่จะมากินเลี้ยงได้ค่ะ
อืม ครับช่วงโควิดเนาะอืม
ก็ ใช่ค่ะ ก็ต้องยกเลิกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
ก็พอมันซาซาแล้วก็เขาก็เริ่มแล้วค่ะเริ่มให้มาทานเป็นกลุ่มๆแล้วแต่ว่าต้องแยกโต๊ะต้องห่างโต๊ะอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็เริ่มมาทยอยมาเรื่อยๆค่ะ
อืม อืม ครับ อืม อ๋อ ครับและช่วงเนี้ยคือก็โอเคขึ้นไหมครับตอนนี้
โอเคขึ้นค่ะ
ครับผมอืม
ค่ะ ยิ่งเมื่อวานถ้ามาเมื่อวานคนเยอะมากเลยค่ะช่วงเทศกาลนี้คนจะเยอะมากๆเลยค่ะ
อืม รู้สึกว่าพวกโปรต่างๆมาเรื่อยๆใช่ไหมเช่น
ใช่ค่ะ
มีงานเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยก็มีโพรโมชัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ให้ลูกค้าอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะที่นี่เพจก็จะมาเยอะค่ะเพจอย่างคนหลงทางเนี่ยเขาก็มาที่นี่ด้วยค่ะแล้วก็
ครับ อืม
คนก็จะติดตามเพจเขาก็มาที่นี่กันบ้างค่ะค่ะแล้วบือกตามเพจมาแล้วก็
อา อ ม
มีสิทธิพิเศษคือลดให้10%อะไรเงี้ยค่ะ
อา
ประมาณนั้นเลย
อ๋อ อาหารตอนเนี้ยคือเข้ามาเมนูอาหารแล้วตอนเนี้ยคือ signature ของทางร้านเลยมีอะไรบ้างครับ
ก็จะเป็นปลากะพงทองพันชั่งนะคะที่ลูกค้าเขาสั่งกันเยอะค่ะแล้วก็กุ้งราดซอสมะขาม
ครับ อืม
ค่ะ เพราะว่ากุ้งอย่างที่บอกค่ะจะกรอบมากแล้วปลาที่นี่นะคะจะเป็นปลาแบบว่าปลากะพงที่ว่าส่งไปที่ไต้หวันบ้างแล้วก็เกาหลีบ้างนะคะเพราะว่าเวลาทอดเนี่ยแม่ครัวจะทอดแล้วกรอบมากค่ะ
อืม อ๋ออันนี้คือหมายถึงว่า
ทานได้ถึงหัวเลย
อ๋อเหรออันนี้คือทาง
ค่ะ
ลูกค้าเกาหลีหรือประเทศเกาหลีเขามาติดต่อ
ไม่ค่ะของไทยเราเนี่ยค่ะส่งเราใช้ปลา
อา
เราใช้ปลาเกรดนี้ค่ะในการที่เรามาใช้วัตถุดิบที่ร้านนี้ค่ะ
อืม อ๋อวัตถุดิบใหม่สดสะอาดเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเราวันต่อวันค่ะ
อืม อ๋อ
ค่ะวันต่อวันเพราะว่าตลาดก็ใกล้แค่นี้เองพี่เราไม่อัดของเยอะค่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
อืมครับผมเวลาเปิดประมาณกี่โมงถึงกี่โมง
11:30แล้วก็ปิด สี่ทุ่มครึ่ง แต่ถ้าเกิดว่ามีจัดเลี้ยง
ครับ
มีสังสรรค์อะไรเงี้ยเราอยู่ประมาณเที่ยงคืนถึงตี 1แล้วแต่ลูกค้าแบบ เขาต่อเนื่องเนาะเขากำลังได้ฟีลอะ เราก็ไปปิดเร็วก็ไม่ได้ค่ะก็ต่อเนื่องให้ค่ะ
อืม ครับ มีวันหยุดอะไรไหมครับ
วันหยุดที่นี่ไม่เคยหยุดเลยค่ะ
อ๋อเปิดตลอดเลยเนาะอืม
ไม่รู้จะหยุดทำอะไร <chuckles> ใช่ค่ะเปิดตลอดเลยค่ะ
อืม แล้วมีเบอร์โทรไหมครับ
มีค่ะ
ขอเบอร์โทรได้ไหม
เบอร์โทรนะคะก็จะเป็น 082-165-5992 นะคะร้านทองพันชั่งแปลงยาวค่ะ
ครับ ครับ เพจเฟซบุ๊ก
เพจเฟซบุ๊กก็ทองพันชั่งแปลงยาวค่ะ ค่ะ
อืม ฝากร้าน
ฝากร้านนะคะก็ ฝากร้านทองพันชั่งแปลงยาวนะคะก็ อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะพี่ๆน้องๆมาอุดหนุนนะคะร้านทองพันชั่งแปลงยาวก็จะมีอาหารหลากหลายค่ะแล้วก็บรรยากาศดีค่ะแล้วก็รองรับลูกค้าได้เยอะมากเลยค่ะจัดอบรมสัมมนาหรือว่าประชุมทุกๆอย่างเลยค่ะงานแต่งหรืออะไรเราก็รับหมดเลยนะคะก็ราคาก็ไม่แพงมากค่ะเป็นกันเองค่ะ ฝากไว้แค่นี้ค่ะ